สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์สมจิตย์ ศิษย์โหรฟันธงค่ะ กับการทำนายดวงรายสัปดาห์ระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง มาติดตามฟังกันค่ะ การเงินสัปดาห์นี้ท่านมีช่องทางรายได้และการลงทุนจาก connection การติดต่อพบปะต่างๆนะคะ ในเรื่องของการลงทุนจำเป็นที่จะต้องศึกษาเรียนรู้ให้รอบคอบรอบด้านก่อนตัดสินใจลงทุนนะคะ ธุรกิจอีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นในจังหวะสัปดาห์นี้นะคะ คือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งโลจิสติกส์ซื้อมาขายไปนะคะ เป็นจังหวะที่รับโชครับทรัพย์กันรัวๆทีเดียว แต่ต้องทำงานด้วยความวิริยะอุตสาหะนั่นเองนะคะ ในมุมของรายจ่ายสัปดาห์นี้ท่านก็ยังมีรายจ่ายอยู่มากทีเดียวนะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับครอบครัวบุตรหลานนะคะ คนรอบๆตัวจิปาถะนั่นเอง ยังคงต้องบริหารจัดการให้ดีไม่ประมาทนะคะ ท่านจึงจะผ่านพ้นไปได้นะคะ เพราะว่าดาวเสาร์ดาวตัวแทนการเงินนะคะ โคจรอยู่ในตำแหน่งสัจชะอยู่ในเรือนพระราหูคู่มิตรใหญ่นะคะ ดาวพระราหูเองก็โคจรไปสถิตอยู่ในตำแหน่งของดาวพฤหัสบดีที่ดาวพฤหัสบดีก็โคจรไปอยู่ในตำแหน่งปุตตะได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะ ดังนั้นการริเริ่มร่วมหุ้นลงทุนต่างๆก็จะเป็นจังหวะที่ดีดังที่กล่าวไปนั่นเอง แต่ก็ต้องคงไว้ด้วยความไม่ประมาทนะคะ ในด้านของการงานนะคะ ท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับงานสนับสนุนนะคะ งานเบื้องหลัง งานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ นำเข้าส่งออก จังหวะนี้แม้ว่าจะมีปัญหาเข้ามาบ้างนะคะ ให้ท่านตั้งสติใช้ความรู้ความสามารถที่มีจัดการแก้ไขปัญหาจะผ่านพ้นไปได้อย่างลุล่วงเกิดผลสำเร็จนะคะ ด้วยดาวพระพุธนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิกัมมะนะคะ โคจรพักองศาในตั้งแต่วันที่ สาม ธันวาและโคจรพักองศาข้ามราศีนะคะ ในตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคมนั่นเอง แต่ดาวพระศุกร์นะคะ ก็ดาวเจ้าเรือนอริก็โคจรสถิตอยู่ในเรือนลาภะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ ดังนั้นถ้าท่านตั้งสติตั้งใจนะคะ ท่านก็จะเกิดผลสำเร็จแล้วก็งานลุล่วงไปได้อย่างที่หวังสมดังตั้งใจนั่นเองค่ะ สัปดาห์นี้อาจารย์ขอแนะนำเคล็ดลับเสริมมงคลทางด้านการงานและการเงินนะคะ โดยการบูชาเทวดาประจำตัวนะคะ คือเหรียญเทวดาพระพุทธร่วมกันกับทาสุดยอดสีผึ้ง พระแม่ลักษมีสมความปรารถนานะคะ เพื่อเสริมในเรื่องของการติดต่อเจรจาให้เกิดความมั่นคงในเรื่องของการงานและการเงินค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่สัปดาห์นี้นะคะ เรียกว่าความรักเบ่งบานเต็มหัวใจรับลมหนาวนะคะ ส่วนคนโสดก็มีโอกาสจะได้พบเจอคนถูกใจนะคะ มีเกณฑ์ได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าดาวปัตตนินะคะ ดาวคนรักโคจรกุมตัว ดาวพฤหัสบดี โคจรเป็นสถิตอยู่ในเรือนปุตตะได้ตำแหน่งราชาโชคเล็งกับดาวพระศุกร์นะคะ ที่ได้ตำแหน่งเกษตรในเรือนลาภะนั่นเองค่ะ ด้านสุขภาพสัปดาห์นี้นะคะ ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ มีสติระมัดระวังเป็นพิเศษ พักผ่อนให้เพียงพอเพื่อให้สมองแจ่มใสร่างกายแข็งแรงนะคะ สัปดาห์นี้ลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดถูกใจกดติดตามเพจโหราสิทธิ์ฟันธงนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ